เอ้าพาเมล่ากลับมาแล้วเหรอ กลับมาไวจัง
บัตรที่พี่เอาให้หนูไม่มีเงินนี่ พี่หลอกให้หนูดีใจหรือเปล่า
อัน พี่ว่าสัญญาเนี้ยต้องแก้นิดนึงนะ
ทำไมล่ะคะพี่เมย์
พี่ว่ามันไม่ถูกอ่ะ รีบให้ฝ่ายบัญชีตรวจสอบและแก้ไขด่วนเลย
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะรีบจัดการเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เมย์ สวัสดีจ้าอัน
สวัสดีค่ะพี่พาเมล่า
พาเมล่ามาได้ไงเนี่ย นั่งก่อนสิ
ค่ะ พี่เมย์กับอันกำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
พี่กำลังตรวจเช็คสัญญากันอยู่อ่ะ
โห พี่รู้เรื่องพวกนี้ด้วยเหรอ
ไม่เท่าไหร่หรอก ว่าแต่มาหาพี่ถึงที่เนี่ย มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
พอดีหนูจะซื้อรถคันใหม่ค่ะ แต่ตังค์หนูไม่พอนิดหน่อย พี่เมย์ พี่พอจะมีเงินให้หนูยืมสัก50,000ได้ไหม
อืม ได้สิ เดี๋ยวพี่โอนให้นะ
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่เมย์ หนูอยากได้เงินสดอะค่ะ ถ้าพี่โอนเงินให้หนู พี่หลงเขาก็จะรู้ หนูไม่อยากให้พี่หลงรู้เรื่องนี้อะค่ะ
แต่ตอนเนี้ยพี่ไม่มีเงินสดเลยนะ เอาอย่างนี้ละกัน ในบัตรเนี้ยมีเงินอยู่100,000โมเพิ่งคืนให้พี่มาเมื่อเช้า พาเมล่าต้องการ50,000ใช่ไหม ไปกดก่อนเลยนะ รหัสอยู่หลังบัตร
ขอบคุณค่ะพี่เมย์ งั้นหนูจะรีบไปกดตอนนี้เลยนะคะ พี่เมย์กับอัน รอแป๊บนึงนะคะ
พี่เมย์ หนูว่าเรื่องนี้มันดูแปลกๆนะ มายืมเงินพี่พอพี่จะโอนให้ก็บอกว่าจะเอาเป็นเงินสดเพราะกลัวว่าพี่หลงเขาจะรู้ หนูว่าเรื่องเนี้ยมันต้องไม่ใช่เรื่องดีแน่
อัน พาเมล่าเป็นเพื่อนสนิทของเรานะ เขาไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก เงิน50,000ยืมไปเดี๋ยวเขาก็คืน
มาแล้วค่ะพี่เมย์
มาแล้วเหรอ
อันนี้บัตรของพี่คืนให้พี่ เออพี่เมย์ในบัตรนี้มี100,000ใช่ไหมหนูกดออกมาหมดแล้วนะ
แต่เงินที่เหลือนั้นพี่ต้องใช้อยู่นะ
เออ เอาอย่างนี้พี่เมย์หนูสัญญาอีก2-3 วันจะคืนให้พี่แน่นอน
พูดแล้วนะ สัญญาต้องเป็นสัญญานะ
ค่ะพี่เมย์หนูสัญญาหนูจะคืนให้พี่จริงๆเอาอย่างนี้พี่เอาเลขบัญชีให้หนูถ่ายไว้2-3 วันจะโอนให้พี่
อืม
เรียบร้อยค่ะ ถ้างั้น หนูขอตัวกลับก่อนนะคะหนูมีธุระต่อ
ป่ะพี่เราไปหาข้าวกินกันดีกว่า
พี่เมย์กับอันจะไปไหนล่ะคะ
เอ้า ก็ไปกินข้าวสิคะพี่พาเมล่า
ถ้างั้นหนูไปด้วยคนสิ นี่ก็เที่ยงพอดีเลยหิวพอดี
ก็ไหนเมื่อกี้พี่บอกว่ามีธุระต่อไม่ใช่เหรอ
อ๋อธุระเหรอไว้ก่อนก็ได้ไม่รีบ
ไม่ต้องพูดแล้วไปกันหมดเนี่ยแหละ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันอยู่ปะ
รับอะไรดีคะนี่เมนูค่ะ เดี๋ยวหนูสั่งเอง อันนี้ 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 แล้วก็อันนี้ ไม่เอานะคะ ที่เหลือเอามาให้หมด
ได้ค่ะ
อ๋อแล้วก็เผ็ดๆนะคะ รีบๆล่ะหิว
ได้ค่ะ
พี่พาเมล่า พี่ลืมไปแล้วเหรอว่าพี่เมย์เขากินเผ็ดไม่ได้
เอาเหรอ อ๋อไม่เป็นไรร้านนี้อ่ะพริกไม่เผ็ดพี่กินมาแล้ว
แต่นี่มัน
อัน ไม่เป็นไรหรอกพี่กินได้แค่นี้เองช่างมันเถอะ
โอ้ยอิ่ม
พี่เมย์ เมื่อกี้เราอยู่ด้วยกัน3 คน หนูไม่สะดวกที่จะพูด พี่ดูสิ มากินของฟรี สั่งอาหารแต่ละอย่างอ่ะ ก็สั่งเองทั้งหมด แถมสั่งอ่ะ ก็สั่งแต่ของที่ตัวเองชอบกิน
ช่างมันเถอะ เขาก็ไม่ได้มากินกับเราทุกวันซะหน่อย
แล้วก็เรื่องเงินอีก มาขอยืมเงินพี่50,000พอพี่เอาบัตรให้ แต่ในบัตรพี่อ่ะมีอยู่100,000 บาทใช่ไหม แต่เขาก็ดันกดเงินพี่ออกมาหมดเลยอ่ะ ถ้าในบัตรพี่อ่ะมีเงินอยู่200,000 300,000เขาไม่กดออกมาหมดเลยเหรอ ความหมายก็คือ ยิ่งในบัตรพี่อ่ะมีเงินเยอะเท่าไหร่อ่ะ ปัญหาของเขาอ่ะ ก็จะเยอะมากขึ้นใช่ไหม
<sighs>
เกิดมาหนูยังไม่เคยเจอคนแบบนี้มาก่อนเลยนะ
พี่ก็มีส่วนผิดด้วยแหละ ไม่น่าเอาบัตรให้พาเมล่าเขาไปกดเลย คิดน้อยไปหน่อยอะ
ก็นั่นน่ะสิ
เรื่องกินก็ช่างมันเถอะ
เรื่องกินน่ะหนูไม่คิดมากหรอก แต่เรื่องเงินนี่สิ หนูว่าสิ่งที่พี่พาเมล่าเขาทำอ่ะ มันไม่ถูกต้อง
ช่างมันเถอะ2-3 วันเขาก็หามาคืนละ
ค่ะ ต่อไปนี้อ่ะ พี่ก็ไม่ต้องไปสนใจมันแล้วนะ
อืม
สวัสดีค่ะพี่เมย์
อ่ะสวัสดีจ้านั่งก่อนสิ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่พาเมล่า
สวัสดีจ้า
วันนี้มาหาพี่มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ พอดีว่าวันนี้หนูจะเอารถไปแต่งสักหน่อย แต่เงินหนูยังขาดอีกประมาณ50,000พี่ให้หนูยืมหน่อยนะ
รถเพิ่งซื้อได้แค่เดือนเดียวเองไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ เพิ่งซื้อได้1 เดือนเต็มๆค่ะ
หนึ่งเดือนแล้วเหรอ เอ๊ะ เมื่อกี้เธอพูดว่าอะไรนะ ฉันได้ยินไม่ค่อยชัดเลยอะ
หนูบอกว่าพี่ให้หนูยืมอีก50,000หนูจะเอารถไปแต่งค่ะ
โอเคโอเค เดี๋ยวพี่ไปหยิบบัตรให้นะ รอแป๊บหนึ่ง
ได้ค่ะ
นี่จ้ะบัตรพาเมล่า
ขอบคุณค่ะพี่เมย์ ถ้างั้นหนูขอตัวไปกดเงินก่อนนะคะ
จ้ะ
อัน พี่ขอตัวไปกดเงินก่อนนะ
บัตรเดิม รหัสเดิม
หนูจำได้ค่ะ
พี่เมย์ เงินครั้งก่อนอะคืนแล้วเหรอ
ยังเลย
ของเก่ายังไม่คืนยังกล้าจะมายืมอีก
เอาน่าช่างเถอะ เดี๋ยวพาเมล่าเขากลับมาเธอก็จะรู้เอง คอยดูก็แล้วกัน
พี่เมย์
เอ้าพาเมล่ากลับมาแล้วเหรอ กลับมาไวจัง
บัตรที่พี่เอาให้หนูไม่มีเงินนี่ พี่หลอกให้หนูดีใจหรือเปล่า
พี่หลอกให้เธอดีใจงั้นเหรอ ในบัตรนี้ไม่มีเงิน เป็นไปไม่ได้
พี่หลอกหนูหรือเปล่า ไม่มีจริงๆ หนูเพิ่งไปกดมาไม่มีเงินเลยสักบาท
เป็นไปไม่ได้
ไม่มี ไม่มีจริงๆ
พาเมล่า เธอบอกว่าในบัตรนี้ไม่มีเงิน และเธอยังมาบอกว่าพี่หลอกเธอให้ดีใจ เธอต่างหากมั้งที่หลอกพี่
นี่พี่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
ก็ครั้งก่อนพี่เอาบัตรนี้ให้เธอ ในบัตรนี้มีเงินอยู่100,000 เธอบอกว่าเธอยืมเงิน50,000แต่เธอก็กดออกไปทั้งหมด100,000แล้วเธอจำได้ไหมว่าเธอพูดอะไรกับพี่ เธอบอกพี่ว่าเธอจะคืนเงินให้พี่ทั้งหมดภายใน3 วันไม่ใช่เหรอ แกยังจำคำพูดของแกได้ไหม อย่าบอกนะว่าแกยังไม่ได้โอนเงินคืนให้พี่ พาเมล่า คนเราอ่ะต้องรักษาคำพูดนะ พูดอะไรไว้อ่ะก็ต้องทำให้ได้ เรื่องแค่เนี้ยเด็กอนุบาลยังรู้เลย ทำแบบเนี้ยมันไม่ถูกต้องนะ
ใช่พี่พาเมล่า พี่ทำแบบนี้มันไม่ถูกนะ พี่ไม่ได้โอนเงินเข้ามาในบัตร ในบัตรมันก็ไม่มีเงินสิ เราจะให้พี่ยืมได้ยังไง พี่รีบโอนเงินเข้ามาในบัตรนี้สิ แล้วพี่ค่อยกลับมายืมใหม่นะ
พาเมล่า แกรีบหาเงินโอนคืนให้พี่เลยนะ พวกพี่ไปก่อน ไม่อยากเสียเวลาคุยกับคนไม่มีสัจจะอย่างเธอ ไปอ่ะ